โอ้โหรถเบียดกัน ไปบ่ได้นะ โอ้โหบ่ได้นะยายเอ้ย บ่ได้บ่ได้
ไปลำบาก
ไปเจ้าไปถ่ายที่พื้นข้างหน้าคุณ
ก้อนหินมาลุกปุกปัก
ไปเลย
เบียดกันลำบากมาก
หกโมงแล้วมาท่านได้ไปอยู่ปาด ไปได้บ่เนาะนี่เนาะไปเล่ากายทางไปเล่ากายแม่ปาดเถอะ โอ้ยมาเบียดกันเนาะบัดนี้เนาะ โอ้โหรถเบียดกัน ไปบ่ได้นะ คักอยู่สู โธ่ มันเบียดกัน โอ้ถอยใหญ่ โธ่ โอ้โหบ่ได้นะยายเอ้ย บ่ได้บ่ได้
ไปลำบาก
ไปเจ้าไปถ่ายที่พื้นข้างหน้าคุณ
ก้อนหินมาลุกปุกปัก
ไปเลย
เบียดกันลำบากมาก
ไป ไปเร็วๆ ตาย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  โอ้โห เออ เออ โอ้ ฮ่า เนี่ย โอ้ ยาย เล่นทั่วทีบนะเล่นมาถึงเล่นนะ มาเล่นเล่นนี่ เล่นวิ่งวิ่งชิดนู่นไม่ใช่ชิดนี่ รถเข้ามาน่ะ งูเรื่องเลย ชิดด้านนี้ไม่ใช่ชิดด้านนู้น โอ้ทางไหม โอ้ทางให้หลาย ไกลทางไปลาวกายน่ะ อีกเจ็ดสิบกิโลเมตร ทางนี่ทางให้ ฮอดลาวกาย เออทางมา ทางมาให้เดี๋ยวสู้ รถเก๋งยังมาได้เซยเนาะ อืมทาง เหมาะสำหรับรถรถวิบากแล้วนี่ โอ้ทางฝั่งนี้ครับ รถวิบาก สายโหด สายบ่โหดมากบ่ได้ เส้นนี้บาดเถอะ ขึ้นภู ความสั้นนี่บ่อยากให้เว้า ถนนนี่มีแต่ขี้ ขี้ฝุ่น ดูซะก่อน มันบ่มีละ คันคงคันปี อ๋อ อ๋อ เจ็ดสิบ ป้าทางไปลาวกาย อืม เออตายตายตาย เจ็ดสิบกิโล เจ็ดสิบกิโล โอ้ยตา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 ยมืดแล้วมืดแล้ว หกโมงแรงแล้ว ไปไปไป ลุยต่อมึงกู สายโหดมา โอ้ต้นเย็นไปท่านเวียนหกสิบห้ากิโลไปลาวกายเจ็ดสิบห้ากิโล เจ็ดสิบห้ากิโล จากนี่ไป ทางนี่ไป ไปทานเวียน ทางนี่ไปลาวกาย มา ลาวกาย ลาวกายเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร เส้นทางหาฤโหด อ่าไปลาวกายนะเจ็ดสิบห้ากิโล ก็ละทายเบิ่งแค่นี้ละ ทางโหดครับอีกเจ็ดสิบห้ากิโลมืดละ คือสิบ่เห็นหยังอะล่ะบ่ได้ทายละ ลุยอย่างเดียว สู้ตายอย่างเดียว ลุย ตัวเมืองแล้วเข้าตัวเมืองยังดอกนะแต่ว่าอีกประมาณสามสิบกว่ากิโลฮอดลาวกาย ไฟคักซะมึง ไฟแย่ตาคักบักปอบนี่ ไปนอนลาวกายอย่างเดียว
คนเยอะไงนี่มันไม่ค่อยคน
ปาด อันนี้ห้อง
คนไม่ค่อยมี
ห้องละสามแสน สามแสนดอง ประมาณสามเจ็ดสี่สี่ร้อยยี่สิบบาท
ถูก ถูกมากเลย
ประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาท
ก็ตต
คุกฝุ่นมาคักอีหลี เบิ่งมีไงนี่
อืม
คุกฝุ่น ของเจ้ายังบ่ทอค่อย ของค่อยคักกว่า
มันพอกันนั่นแหละโดนฝุ่นก็พอๆกันนั่นเส้นทางเดียวกัน
อืม เบิ่งคุกฝุ่นมาคัก อืม
ดูดิ
อืม
ดูเสื้อซะก่อน ดูซะก่อนดู
<laughs>
นี่ ดู
พอกันน่ะนะจะเบิ่งเสื้อค่อยนี่
นี่ดูนี่นี่ เห็นไหมสีแดงนะมันจะเห็นชัด <laughs> หัวยุ่ง
เออ น่ะ เอ อ พี่ดูเสื้อค่อย <laughs> จากสีฟ้าเนี่ยเป็นอย่างนี้ ฝุ่นคักฝุ่นแน่ ฝุ่นพะโลพะไง
มาเส้นทางเดียวกันจะว่าฝุ่นนักฝุ่นน้อย
อืม อันนี้ห้องละสาม สี่ร้อยยี่สิบบาทนะ
มาซะหัวตะพื้นเนี่ยเดี๋ยวต้องตะซะหัว หัวมาได้ซะจนแห้ง
มันร้อนนะค่อยว่านะ
เออดีแล้วมันร้อนเนี่ยดีแล้วจะได้คิดไม่ต้องใส่เสื้อผ้า
อืม
ขี้เกียจใส่เสื้อผ้า
อืม
ป้าโถ
อันนี้
รองเท้าคุณอะจ้า
อันนี้เป็นเอ่อห้องน้ำเนาะ มีเครื่อง
เดินเข้าโรงแรมมาไอ้พวก
พัด ยายอยู่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อ้าวเลย
เพราะว่ามันร้อน
ว่าไปล่ะ
เรากายน่ะมันร้อน
ก็นี่ไง
หืม
มันบิดไปบิดมาได้
นี่ป่ะมันต้องใส่หัวด้วย
พอเดินนั่นไอ้พวกนั่นมองหน้าผมมันโผล่หน้ายืนหน้าพอหน้ามันเกิดเป็นเส้นมันว่านึกว่าอีกตัวแล้วมั้ง
อืม มาแล้วมาแล้วอีกตัวมาแล้ว เอาไหมสองแสนดอง อืม ก็ใช้ได้อยู่ดอกเมื่อยแห้งมันเนี่ยโอ้ยเดินทาง กลางคืน
เป็นไงบ้าง สบายมากไม่เห็นเป็นไรเลย